ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบิน อิตาลี เห็นไหม ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้ฝนตกอยู่ ตอนนี้ฝนตกดูเขาถ่ายรูปกัน ตอนนี้ฝนตกอยู่ ก็จะเปียกๆหนาวๆ โอ้ยหนาวหนาวหนาวมาก โอกาส 12 องศา
นี่ถ่ายตรงนี้ว่ายืนตรงนี้
โอ้หนาวจังเลย
ไม่ยืนตรงนี้นี่บ้านเออให้เห็นวิวนั้นแหละยืน
ทุกคนถ่ายคลิปยัง
เธอเดินตรงนี้แหละวีด้าเดิน
ทุกคน
หนึ่งสองสาม
หนาวมาก โอ้ทุกคน
หนึ่งสองสาม
ทุกคนหนาวมาก
หนาว
แต่จริงๆหนาวแบบมาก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 ไหนขอดูภาพหน่อยค่ะ
ไปยืนตรงนี้กันไหนนะยืนตรงนี้กัน
ทุกคน คุณพ่อ หนาวมากค่ะทุกคน อ่ะถือเอาไปถือไม่ได้เดี๋ยวกระเป๋าหล่น
นี่แหละเส้นช้อปปิ้งเส้นนี้แหละ เส้นนี้เส้นช้อปปิ้งนะใครจะช็อป
ช็อปอันหนึงเป็นแสนนะครู
<laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่มิลานแล้ว เราจะไป
magnet อยู่ที่4 อัน 10
เราอยู่ที่มิลานเนี่ยแหละ
เห็นไหม 4 อัน 10
เนี่ยแหละอยู่กับแม่สิ
โป่งราคามากนะ
เราอยู่ที่มิลานแล้ว ก็อยู่มิลานนั่นแหละแต่ไม่รู้กำลังจะเดินไปไหน อ๋องง อ้าว เราต้องเดิน1 กิโลนะ
ไอ้ปอย
รอเราไปพี่เลี้ยงเด็ก ไม่ต้องรอแล้ว
เดิน1 กิโล หนาวเย็นมาก เอาจริงๆมันไม่ได้หนาวแต่มันเย็น
ไปเดี๋ยวข้างหลังมาอยู่ข้างหลังครูแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้รูปเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้
โอเคเขาถ่าย ทุกคนรู้ไหมว่าถึงอะไรแล้ว ถึงโบสถ์แล้ว
ข้างหน้าเลยค่ะ
นี่มีใครเห็นบ้าง บนนู่นเลย
นู่นเลย
มีใครเห็นบ้าง เราจะต้องเดินไป อยากรู้ว่ามันเข้าโบสถ์ได้ไหมอ่ะ น่าจะเข้าไม่ได้
<laughs> ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่า
มามา
มามามาแล้ว
ร้อนมาก
ก็หน้าตามีลูกเพิ่มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเร็วมา
เราต้องเดินข้ามถนนนะ
เอาเลย
ต้องรีบๆเดินหน่อย
เออ ต้องดูสัญญาณไฟนะบอกเขาดิถ่ายเป็นสัญญาณไฟ
ทุกคนเขาต้องรีบหยุดแล้วนะ รีบหยุดแล้วไฟเหลืองอะ ไฟแดงละ
โอ้ย ถึงแล้ว
แงะ โบสถ์ครับโบสถ์ ถึงโบสถ์แล้ว เราจะต้องเดินไปต่อนะ
ถนนนี้น่าจะเป็นย่านแฟชั่นเลย
ไป เดิน ยาวๆเดิน1 กิโลสบายมาก
อากาศดี
สบายสบายค่ะ
เดินสบายเพราะอากาศดี
อากาศเย็นมาก ที่นี่มีแต่คนอิตาลีนะ <laughs> ก็เป็นประเทศอิตาลีนี่นะ <laughs>
คนเขาขี่จักรยานนะ
ใช่
ใช่ไหม
นี่เราต้องเดินไปกับเดอะแก๊งนะคะ ถ้าเราไม่เดินเราหลงแน่นอน <laughs> เดินยาวๆค่ะ นี่ โอ้พ่อเดินไม่รอเลยแม่ทำไมเรามาอยู่หลังท้ายอะ เราต้องหลังกลางไม่ใช่เหรอ อ๋อ ได้ยินเสียงเครื่องบิน หรือว่าเฮลิคอปเตอร์ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่ รถเขาเข็นของ
อ๋อเออ เสียงเหมือนนะ รถเข็นของไม่ใช่เครื่องบินอะ นู่น นาฬิกา ใหญ่เหมือนกันนะ
ก็โชว์นาฬิกาสิคะจะมาโชว์หน้าตัวเองทำไมเขาดูนาฬิกาใหญ่แล้วก็โชว์นาฬิกา
อ้าว อ้าว อ้าวโอเคโอเค
โอ้ยยูทูบเบอร์คนนี้นี่ <laughs> ไม่ต้อง
ชนะแม่ก่อน นี่ หวังว่าจะไม่เวียนหัวกันนะหมุนอย่างเร็ว โอ้ช้าๆโอเค เราจะตัดไปตอนที่เรา โอ๊ยถึงแล้วนี่
เออ
เอ้า นี่เรามาถึงแล้ว นี่ มิลานนะ อยู่ที่มิลาน ก็จะวิวแบบนี้เลย ถือนะ
อันนี้ใส่
ทุกคน หนาวมากโอ้ไม่หนาวหรอกประมาณเย็นๆทุกคนดู
โอ้ ถ่ายใกล้ๆอีกไหม
แล้วเราจะเจอเขาตรงไหนน้องวัด
ปะ
ไลน์ไหมไลน์ไหม เราไลน์
เรามา
เขาอยู่แถวๆ
เจอกัน
ถึง
นี้แหละ
ที่หางม้าหางม้าน้องวัดหางม้า
แล้วนะคะ
หางม้าเหมือนพระบรมรูปทรงม้า
ไปถ่ายรูป
เออมาถ่ายรูปกันแล้ว
ต้องหาปะ
นีฟมานะไปเราถ่ายรูป มาก่อนถ่ายก่อนมาทีหลังถ่ายทีหลัง
เออ
เย็น เย็นสบาย ไอ้พี่บ้านทำไมใส่เฟกมันสวยคือกล้องอ่ะเดี๋ยวทางถือให้หน่อยว่ามา ถ่ายวิดีโอครับถ่าย TikTok ถ่ายต๊อกต๊อก ก็เอามือออก
ไม่ผิด ไม่
ตกใจเอาเรื่อง
ก่อนแบบมันเป็น
เขาทำอะไรกัน
มาถ่ายรูปก่อน
ติดแต่ฝรั่ง
แล้วมันก็จะแบบ
อู้ นกเต็มมากเลยนะนกเยอะมาก
เออใช่รวมกันแล้ว
ใครจะถ่ายก่อน ฮานถ่ายรูปก่อนก็ได้ฮานมา
นกเยอะเลย
เดี๋ยวมายืนก่อนมาถ่ายให้เลย